คือผ้านางเอกมาเก็บดีปลีครับดีนางเอกก็รับบทเสียงตุย การ safety ไว้อย่างดีนะครับเด้อ ปลอดภัยครับนี่
นี่เป็นร้าน
มีด่างเขียว ด่างเขียวหัด บันไดไว้แล้วครับ ยกเว้นแต่ต้นมะพร้าว มันที่หัก <laughs> กับมะพร้าวล้วนใส่หัว ผลิตกำลังหลายครับนี่เครื่อง เก็บไปตลาดก็พอได้อยู่นะครับ พอได้อยู่ เพราะว่า สวนเพิ่นมันบ่มีคนปลูกครับ แล้วคนมันก็เอาไป เฮ็ดยาครับเฮ็ดยาไปปรุงอาหารก็มีครับ
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดแล้วแต่พื้นที่นั่นครับ เอาไปใกล้ๆด้วยเอา
เยอะแยะเลย
มันเป็นได้ลางคนบ่รู้จักฮอดดีปลี นี่ครับ ลักษณะหน่วยสิเป็นแดงๆปุ่มๆปิ่มๆจังซี่แหละครับนี่ๆ
หอม
นี่ครับมันสิหอมละมุนครับเผ็ดละมุนเนาะ เผ็ดละมุน มันสิบ่คือพริกไทย แต่พริกไทยเฮาก็มีคือกันครับแต่ว่ามื้อนี้เก็บดีปลีก่อนครับ